หอาไก่ไก่เนี่ยยไม่ถ่ายพน์นกระดิ่เอาขอไมไก่ีแยนมเราลดต้นไเสรแล้วเสร็จอล้เทาไหร่

ก้าเก้าเอกสาวพารอกเดอกระเทกด้ยมามเดียครับแลเอดีมากครับกีตากิต้ากีต้ากิต้าว่าหนูกลัวกระเทยพี่เขาสวยมากค่ะพี่เขาเป็นผู้หญิงเต็มตัวนะจ๊ะชื่อว่าน้องแพนค่ะ น้องแพนแห่งบ้านน้องกัดซอเธอไปทำเจือเป็นพีขนุนค่ะจะมีจิตได้ไหมยะเชฟเขาบอกว่ายากค่ะเด็กเ ช่วยช่วลิมิตน่นจนอันขออันเชิญลงลิมิตเนยจอันเชิญลงลิมิตออกนะพี่โพี่โฮแ่นม่จายเลยีอยัางเงืน่งากไมยังเนี้ยมาหำเมาวเด็กเมาครับ อันนี้ก็ทําไมเนี้ยเนาน้องฟ้าวันเราเนี่ยชื่อแมน่าแฟมจะเคยบ้านหนองวออันนี้ชื่อว่ามิวเวอร์เอสสิข้างหลังนะคะเป็นน้องจิมสวยน้องจิมสวยที่มีชื่อว่าอาเกมแห่งหมู่หนึ่ง อันนี้คือนักเลงแห่งน้องบอใบครับมีนามว่ากีตาส่วนอ,อันนี้คือบักแปมอันนี้คือบักแปมนะคะบักแปมแห่งบ้าน,น้องอสอค่ะน้องทธอมาจากดำนาค่ะว่าไปเกี่ยวเขาควายไว้ <laughs> ปานว่าแย่ป่ะป่า,ปลานละสีนนเนี่ยเนี่ยมึงปานมันดังอันนี้ค่ะมะตะห่วงครับเสียสี่นาทีแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็คือน้องน้องปูซอค่ะอันนี้มันคือดิยึดไม่ต้องเสียงค่ะเพราะฉันยักดังอออ๋อชื่อกอล์ฟนะคะอันนี้อันนี้ชื่อน้องแพะน้องแพนหรือชื่อล่นชิอกอล์ฟค่ะอยากจะบอกว่าเมื่อไรจะเอาลูกดีม่ไปคืนวัดค่ะอ๋อหมาลามเปิดวงของช่วงฤดูกาลก่อนค่ะน้องแพนก็จะเข้าไปคืนแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะชหรบบรายการนี้อ้เออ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 ก้นอวัยทีค่ะก้นอวัยี